การอยู่ร่วมกันหากมัวไปมองข้อเสียของกันและกันมันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ทำงานร่วมกันเห็นแต่ข้อเสียของกันและกัน มองแต่ข้อเสียของกันและกันมันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ จงมองคนอื่นเพื่อให้อภัยมองตนเองเพื่อแก้ไขเราต้องใช้เวลานั้นในการมองตนเองเพื่อแก้ไข คนทุกๆคนมันไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นจงมองมุมดีเขาให้ไว เขายังมีมุมดีอยู่จงมีคำหนึ่งขึ้นมาในใจก็ดีเหมือนกันนะว่าอย่างน้อยก็ยังดี อย่างน้อยเขายังมีเมตตาอย่างน้อยเขายังเป็นคนเห็นใจอย่างน้อยเขายังนึกถึงกันอย่างน้อยเขามีบางมุมที่เข้าใจเรา อย่างน้อยเขายังมีบางทีที่รู้จักแบ่งปัน ถ้ามองมุมดีเขาให้ไวมันก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ มันไม่มัวมาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะสะดวก ชำนาญเก่งในงานด้านนี้ทำตรงนี้ บางคนสะดวกในการทำงานด้านนี้ก็ทำตรงนี้ บางคนสะดวกในการทำงานด้านนู้นก็ทำตรงนู้นต่างคนต่างก็ทำต่างคนก็มีประโยชน์ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนสร้างประโยชน์ในกลุ่มองค์กรหรือว่าในกลุ่มครอบครัว ก็ตาม ถ้ามองมุมนี้แบบนี้แล้วก็มันก็ไม่แตกหักมันก็ส่งเสริมของกันและกันกันและกันไปเรื่อยๆเป็นลำดับ และที่สำคัญก็คือ ตัวเราเองไม่ว่าเราจะเจออะไรมาก็ตามอุปสรรคอะไรมาก็ตาม มีคำหนึ่งขึ้นมาในใจเหมือนกันอย่างน้อยอย่างดีเรายังมีลมหายใจหัวใจเรายังเต้นอยู่เรายังต้องต่อสู้ไปต่อได้เพราะเรายังมีลมหายใจ และเรายังทำสมาธิได้เพื่อสร้างกำลังใจ เพื่อที่จะนำกำลังใจนี้ไปผลักดันชีวิตให้เดินต่อไปได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้หากเรามองมุมดีของคนอื่น และเรายังมีอะไรที่ดีที่จะนำไปต่อสู้ต่อไปจงนำไปใช้ และจงมองมุมใดที่เราจะต้องแก้ไขจงแก้ไข พร้อมกันนั้นทำสมาธิไว้ให้มีกำลังใจ ขับเคลื่อนชีวิตต่อไป ให้เป็นสันติสุขนำ เท่านี้ก็เพียงพออย่างน้อยก็ยังดีนะ เรายังเอะใจ และเรายังปรับตัวทันเรายังมีลมหายใจ จงเดินทาง ด้วยความดีเห็นใจกันและกันมีกำลังใจนำชีวิตผลักดันชีวิตต่อไปไม่ท้อถอยเพราะมีสมาธิที่ฝึกทุกวันสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร